ทางหนึ่ง
มีเหรอ
ใช่
โอ้
นั่นประทับยืนนี่ประทับนั่ง
โอ้ <coughs> ที่ปรากฏสามแบบพิมพ์เนี่ยเป็นประทับยืนหมด
ใช่
ยืนบนดอกบัว
ใช่
ยืนบนศีรษะมังกร
มังกร ใช่
ยืนปางประทานพร
ใช่
แต่นั่งก็เพิ่งเห็นตรงนี้
เนี่ย มีพิมพ์หนึ่ง
แต่ตราข้างหลังนี่รุ่นเดียวรุ่นราวคราวเดียวกันแน่นอนเป็นตาเดียวกันแน่นอน
เหมือนกันเหมือนกัน
ครับ
เป็นเนื้อ ดินกลางใส
ครับ
จากมณฑล
กวางตุ้ง
เจียงซี
จริงสิจริงสิ
เจียงซีนะนอกจาก ทรงประทับ นั่ง แล้วยังมี พระศรีอาน
โอ้
พิมพ์พระศรีอาน
พระยูไล
ไม่ใช่อยู่ไร พระศรีอาน พระศรีอานเข้าไปวัดจีนจะเห็น พระ หัวโล้น และพุงพุ้ยไม่ใช่พระไม่ใช่พระไม่ใช่พระ
นะ
ไม่ใช่สังขจาย
ไม่ใช่สังฆทานเป็นพระศรีอาน
พระศรีอ่ะ
ซึ่งภาษาจีนเขาเรียกอะไรเนี่ยพระศรีอาน
ครับ
ของจีนก็ ขอมอบในชุดนี้ให้แก่พระอาจารย์ไพศาลอย่างละ2 องค์
ขอบคุณมากครับ
นะครับ
แต่ผมก็ไปให้เขาต่อนะไม่ไปขายนะอาจารย์ให้อย่างเดียว
นี่ดิน นี่ดิน
เอาไว้ไปสร้างบารมีหรือ ต่อไป
นี่แตกลายสังคโลก
ครับ
ครับ
คือพระพวกนี้ผู้ใหญ่หลักผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองจีนก็ต้องการอยากแสวงหาก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน
ซึ่งทำเก๊ ทำไม่ได้
ครับ
และนี่คือการลงชาติสมัยก่อนชาติ
เฮ้ยโกอ้วน
ครับ
แดงบวกกับ
ก็เหมือนที่อาจารย์ชยุทธให้ผมอะถามว่าถ้าใครทำปลอมมันจะคิดปลอมได้ยังไง
ยักษ์ดำ นี่ฟาร์มเก่า
ถ้าคิดก็คิดไม่ไหวแล้วเหลือเกินมนุษย์
มวลสารต่างๆเนี่ยด้านหลังเจ้าสัวจอสัวแล้วก็เจ้าสัว นะ นี่ ชุดที่หนึ่งขอมอบ นี่พระองค์พระมหาโพธิสัตว์ทั้งคู่ ชุดที่หนึ่ง
ขอดู องค์
ฮะ
ขอดู
องค์เนื้ออะไร
องค์ไหนก็ได้องค์ที่ว่าเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้จะไม่ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นดิน
อาจารย์จะชมไหม
แป๊บนึง
ว่าเห็นพกมาเยอะ
ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ชุดที่สองที่อยากมอบให้อาจารย์คือ เนื้อดิน กลางใสเหมือนกัน แต่ชุดเบญจภาคี สมเด็จ นางพญาหลังพญาครุฑ
โอ้
สร้างในวาระเดียวกัน ดูจากเนื้อหามวลสารแล้วก็
ใครใช้คำว่าครกเดียวกัน
การลง
ครับ
โกอะไรเมื่อวานนะผมได้อ่าน
ชาติ นะ
โกเกียะ
นี่ ชุดเบญจภาคี
ครับ
เบญจภาคีนี่
เ
แขวนเอง
นื้อขาว
เบญจภาคี
สร้างปีไหนครับอาจารย์
สมเด็จสองแผ่นดิน พร้อมกัน
ในยุคเดียวกันในช่วงเดียวกัน
พร้อมกันเพราะเนื้อหาเดียวกัน
คือที่ผมทราบมาเนี่ยที่ใช้ตราครุฑเนี่ยมีสมเด็จเจ้าพระยาใช้
ครับ ครับ
วังหน้าไม่กล้าใช้ เพราะว่าครุฑเนี่ยมีสองแบบนะแบบหนึ่งใช้ในราชการ แบบที่สองพระมหากษัตริย์ทรงใช้ ทีนี้สมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยท่านเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินท่านโดยฐานะเนี่ยแน่นอน ในขณะปฏิบัติหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินเนี่ยก็สามารถใช้
ก่อน 2411
ก่อน 2411 สมัยร.4
สมัยร.4
โอ้ ถ้าเป็นสมัยร.4 สมเด็จเจ้าพระยายังไม่ได้ทำ
ครับ
หรือทำแล้วก็ไม่รู้นะ
สมเด็จสองแผ่นดินเนี่ยสร้างสมัยร.4
ครับ
ดูจากเนื้อหาต่างๆแล้ว แตกลายสังคโลก
เพราะว่าในสมัยนั้นเองเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยท่านก็มีพระดำริชัดเจน
ครับ
ว่าจะไม่สถาปนาวังหน้าและวังหลัง จะเปลี่ยนระบบสืบสันตติวงศ์เป็นมัสยามกุฎราชกุมาร พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้า
หรือชุดที่สองที่มอบให้เป็นที่ระลึก
สิ้น
นี่
พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าสิ้นพระชนม์
ชุดที่สาม นี่เหมาะสำหรับ ในช่วงนี้
ครับ
คือช่วงที่ อวยพรกัน
ปีใหม่นะ
ปีใหม่ แต่งอาง
โอ้ โอ้
ใจถูกใจถูกใจครับ
โอ้ ไม่เคยเห็นรุ่นนี้
เนี่ยแต่งอาง คือการอวยพรกัน
ครับ
ในเทศกาลต่างๆ
เนี่ยภาพรุ่นแบบนี้นะ ท่านทั้งหลายลองดูนะครับ
ไม่ ใครทำแก
ถ้าใครจะคิดปลอมเนี่ยจะคิดยังไงมันเหนือปัญญามนุษย์
ใช่
หรือเหนือความคิดคนปัจจุบันที่จะทำได้
ใช่
คือ
และดินนี้ดินใดเป็นจากมณฑลการสู่ ภูเขาสีรุ้งหรือเบญจรงค์
ครับ
เนี่ยดูลวดลาย
งามมาก
เห็นแล้วครับโอ้นี่
งามมาก
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ถ้าสมมติว่าจะคิดปลอมเนี่ยความรู้จะปลอมพอไหมเนี่ย่
แค ออกลวดลาย
คืออย่างที่บอกนะครับปลอมของที่ขายไม่ได้
เนี่ยแค่
ไม่ได้พิมพ์นิยมนะ
ออกแบบลวดลายนี่ก็
แล้วถ้าจะปลอมนะ ก็ปลอมที่เขาขายกันองค์ละ150 ล้านดีกว่าไหม
นั่นไงครับ
แล้วมาปลอมของที่ไม่มีขายในตลาด เนี่ยเหตุผลง่ายๆ
ครับ
นี่สองประเด็น รุ่นสอง
ครับ
ประมาณ2412
ครับที่เป็นนี่ให้ด้วย
2412นี่สมเด็จยังอยู่นะ
ครับ
ท่านสิ้นปี 2415
สำหรับอวยพรในเทศกาลที่สำคัญเทศกาลแต่งอาน
โอ้ย
แต่งอานก็คือขอให้โชคดี
เดี๋ยวโกอ้วนรีบมอบให้ทุกอันเลยเดี๋ยวเผื่อเขารออยู่ทางนู้น
เขายังจอดรถอยู่
จอดรถอยู่
ชุดที่สามที่ ชุดที่สาม
เนี่ยยิ่งให้มาก
<laughs> อาจารย์วันนี้อาจารย์ไพศาลวันนี้ก้าวขาไหนออกมาจากบ้านหรือสวดคาถาบทไหน
นี่ชุดที่สามนี่คือ
เมื่อกี้ไปถวายผ้าไตรเจ้าประคุณสมเด็จ
อ๋อ
อ๋อบารมีบารมี
เกิดเทศกาลคือ ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวน
เมืองไทยแต่ที่นู่นเขาเป็นตัว
เมืองไทยแต่คือ ใส่สิงเอียะ
นี่นะครับอันนี้ยัง
เอาชัยสิงห์
ใส่สิงเอียะ
ไม่มี ยังไม่ปรากฏในตลาด
เอ๊ะชัยสิงห์นี่ไม่เคยเห็นอาจารย์
ใส่สิงเอียะ
ครับ
เอาที่ชัยสิงห์นะ
ใช่ใช่สิงเอียะ
ก็เป็นการมอบปลากันแบบที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยมีในตลาดเลย เสียนหรือใหญ่น้อยเล็กไม่มีครับ
ไม่ใช่รูปแบบชัยสิงห์นี่สังเกตดูนะครับ
ครับ
ว่าชัยสิงห์นี่มีอยู่สองปางเนี่ย
ครับ
เป็นปางบุญกับปางบู
ครับ
ปางบูนี่สำหรับพวกแม่ทัพ
ครับ
พวกนายทหารพวกฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาบูชากัน
ครับ
กับปางบุญปางบุญนี่โชคลาภเป็นอะไรเขาเรียกเป็นเทพแห่งเงินทองอ่ะคนเราจะทำมาค้าขายเป็นเศรษฐีทุกบ้านจะต้องมีชัยสิงห์
คือ จะมี คนละปางกันคือพุงท่านจะพุ้ย
ใช่
ครับ
ของจีน พุ้ย
เอ๊ะองค์นี้ปางบุญหรือปางบูอาจารย์
บู
หอม
บูแต่อีกปางหนึ่งคือจะนั่ง
แต่นั่นก็อุดมสมบูรณ์
แล้วมีถุงซับเต็ม
ครับอุดมสมบูรณ์
ชัยสิงห์นี่เป็นเทพแห่งโชคลาภด้วยเป็นเทพ
โชคลาภ
โชคลาภ
แห่งไอ้พลังอำนาจด้วยนะแล้วแต่จะเป็นปางไหน
ก็ ท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง ท้าวกุเวรเวสสุวรรณ
แล้วทำไมมาอยู่ที่อาจารย์หมดฮะ
คือเล่นพระที่คนเขาไม่เล่นนี่เก็บง่ายครับอาจารย์ตรงๆเลย
ไม่ใช่จะหาที่ไหนมาเก็บก่อนปัญหาข้อแรกเนี่ย
<laughs>
อันนี้ที่อาจารย์ขอมาคือกวนอู
กวนอูใช่ คือกวนอูเนี่ยเป็นอย่างนี้อาจารย์ ไอ้พวกหน่วยงานตำรวจหรือความมั่นคงของจีนเนี่ย ไม่ต้องมากอะในฮ่องกงนี่นะ จะหาแต่พระกวนอูบูชากันทุกคนนะ และพวกตำรวจจีนนี่มันถือว่าถ้าไม่มีกวนอูอยู่มันจะเจริญเติบโตไม่ได้ แล้วก็หากันแต่พระกวนอู แล้วมักจะเป็นกวนอูที่เป็นลายคามเนี่ยเป็นลูกใหญ่ๆ
นี่
แต่ที่เป็นพระเครื่องพกติดตัวเนี่ย เมืองจีนไม่มี ถ้ามีเมืองไทยเนี่ยที่มารู้จักสร้าง
ครับ
แล้วก็เพิ่งเห็นรุ่นเนี้ย
ครับ
ที่มีกวนอูอยู่
เจ๋งเจ๋งมาดูเจ๋งบาทติด
ครับ
นี่อาจารย์ถ้าไปเมืองจีนนะไปปล่อยเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเมืองไทยนะเลิกไปปล่อยที่นั่นองค์นึงล้านหยวน5 ล้านหยวนเนี่ย
โอ้สาธุนะ
เนี่ย
ครับ
พวกนี้หน่วยงานความมั่นคงนะ นิยมหากันขวักไขว่ เพราะแบบนี้พกติดตัวได้
ครับ
แขวนได้ ไปตั้งแต่ฮ่องกงมาเก๊าจูไห่ไปดูเถอะโอ้โหผมไปคราวแล้วไปองค์หนึ่งเป็นรูปกวนอูที่อาจารย์ให้นั่นแหละ
วันที่ 25 นี้ไปไหม ที่ไหน 25 ที่เขาจะไปดูพระกันนะ
ครับ
ที่นี่
โอ้โห ชอบมาก
ห้องแตมอ่ะ
ไอ้บอกเนี่ยผมต้องปิดเดี๋ยวเจ้านายผมเห็น
ไม่ใช่นี่
ใช่ป่ะ
เพราะนี่กวนอูนี่เป็นพระที่ไปดู
ไม่ใช่ 25 พรุ่งนี้แล้วนี่
เออ
ตำรวจจีนนะทุกบ้านจะตั้งกวนอูบูชาหมดแต่เป็นไอ้พวก
ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ก็ที่เขาจะเอาดู
เนี่ย
ตุ๊กตา
พระสมเด็จ
แม่เหล็กดูดติดทั้งนั้น
สมเด็จสายวัดนะ
ไม่ใช่ไม่มี
นอกจาก
ไม่มีเหรออ้าวมี
คุณอย่างหนึ่งคือ นอกจากแม่เหล็กดูดติดแล้วนะ ดูดพิษได้
ดูดพิษได้
ฮะ
อ้าวโดดนี้แล้ว ร่วงแล้ว
ดูดพิษเหรออาจารย์
ดูพิษ
นี่ครับ
แมงป่อง แมลงป่อง ไอ้ผึ้งพวกแตนตอยเนี่ย ได้ นี่คือ ของแท้ไม่สามารถดูดพิษได้นะ
ครับ
ของแท้เท่านั้น
ใครโดนมดตะนอยต่อย
เนื้อนี่นะถ้าไปเข้ากล้องวันก่อนอาจารย์ อะไรอะ
อาจารย์บอยป่ะ
อาจารย์บำเพ็ญ
อ่า
หรืออาจารย์ชยุทธเนี่ยขยายให้นะโอ้โห
ครับ
เนื้อเป็นหยกไปแล้ว
นี่มีเหล็กน้ำพี
ครับ
แร่น้ำพี
ครับ
ที่ดอกแร่เนี่ยคือแร่น้ำพี
คือความรู้ในการทำมวลสารเนี่ยผมคิดว่าเหนือกว่าความรู้ในการทำพระในยุคปัจจุบันมาก
ก็มาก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 
พระในยุคปัจจุบันเนี่ยทำพระอย่างมากนะ ก็เอากระเบื้องโบราณกระเบื้องหลังคาโบสถ์
ครับ
เอาปูนเก่าๆตามกำแพงวัดปูนพระประธานเอาพระเก่าๆแต่หักมาทำอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้อย่างมากก็เป็นอย่างนี้
ครับ
ที่จะพิสดารอย่างนี้ไม่มี
อ้าว
นี่
ถอดแขนดิ
อ้าวถือกล้องอยู่
อ้าว
เดี๋ยว
พิสูจน์ ถอดแขนถอดแขนขึ้น พิสูจน์พลังพุทธานุภาพ
นี่ครับ อาจารย์ไพศาลครับเดี๋ยวนี้คนเริ่มเข้าใจยังว่าอาจารย์ไพศาลไม่ใช่หัวหน้าแก๊งขายพระปลอม
โอ้ ใครจะไปเชื่อมัน ผมมีของที่วิเศษหลายอย่าง แม้นอยู่ไม่ได้ถึงวันนี้หรอก
ครับ นี่ นะครับเราสัมภาษณ์กันสดๆนะครับไม่ได้อยู่ในห้องบันทึกใดๆก็เสียง ไม่ดีต้องขออภัยท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ
อย่างปัจจุบันนี้นะคนที่เขียนยันโสรสราหูได้มีใครเขียนได้กี่คน
ครับ นี่นะครับทดสอบพลังพุทธคุณให้ดูนะครับ
ความรู้สึกยังไง
จะวูบขึ้นมาที่หัวเราเนี่ย
ฮะ
วิ่งมาตามแขนเราขึ้นไปที่หัวเรา
พระเครื่องนะ
ครับ มันมีพลังไฟฟ้า
พระขยับเห็นไหม
เดี๋ยวนี้ก็วุบวุบวุบอยู่ที่มือเราเนี่ย
ครับ
อ่ะ
มันจะวิ่งขึ้นมาที่ตัวเรานะครับ
อาจารย์ครับมีคนดูคลิปหรือว่าใครได้อาจารย์ได้พระจากใครก็ขอเลย <laughs>
มีคนที่ไม่ปรากฏนามก็เอามาให้
อ่า
และให้ไปให้คนดีๆ
ครับ
เนี่ยเดือนกุมภา จะมีผู้ใหญ่มา
ครับ ก็
คือ
อาจารย์พูดถึงพระชุดนี้หน่อยดีกว่า
พระ
เบญจภาคีเนื้อดินกาใสเก็บไว้เองนะ
ครับ เป็นจะภาคีเลยคืออาจารย์ เจ้าประคุณสมเด็จสิ้นพ.ศ.
ครับ
2415 ก็มีปรารภว่าพระที่สร้างจำนวนมากเนี่ย จะให้ปรากฏขึ้นหลังจากที่สิ้นแล้ว148 ปี และไปคำนวณทางโหราศาสตร์ดูดิ เป็นช่วงเวลาก่อนหลังที่ดาวมฤตยูขึ้นราศีเมษ รอบหลังสุดนี่แหละ คือนักโหราศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยที่เป็นเกจิอาจารย์เนี่ยชั้นเซียนเนี่ยเขาจะรู้กันว่าการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ของประเทศในรอบหนึ่งเนี่ยถือเวลา 84 ปีต่อรอบ ใน 84 ปีก็คือถือเอาวันเวลาที่ดาวมฤตยูเนี่ยโคจรขึ้นสู่ราศีเมษ แล้วโคจรอยู่ใน 12 ราศีราศีละ 7 ปีรวมเวลาเป็น 84 ปี แต่ละ 7 ปีเนี่ยก็จะมีช่วงความเปลี่ยนแปลงเรื่องต่างๆไม่เหมือนกัน รอบก่อนการเปลี่ยนแปลงครั้ง 2549ไอ้ 2559 เนี่ย เราอยู่เปลี่ยนหลังสุดเนี่ย 2559 มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ก่อนปีเศษ
ครับ
ยึดอำนาจ 22 พฤษภาคม 57 หลังจากนั้นมาปีกว่า
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคตเป็นความโศกเศร้าอาดูรทั้งประเทศ
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ขึ้นเสวยราชสมบัติเห็นไหม
ครับ
เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้านี้ไปอีก 84 ปีคืออะไร 2475 มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเห็นไหม ก่อนหน้านี้ขึ้นไปอีก 84 ปีสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ การสืบสันตติวงศ์เองก็ขยับ ไม่ อะไรขยับนิดหน่อยนะครับแต่ดีว่าผ่านพ้นวิกฤตมาได้ ฝรั่งมังค่าก็เริ่มเข้ามาเบียดเบียน พระเจ้าอยู่หัวถึงกับสั่งเสีย คนไทยทั้งหลายไว้เนี่ย ว่านับตั้งแต่นี้ไป ภัยอันตรายจากพม่าลาวเขมรยวนนี้ไม่มีแล้วจะมีมาจากพวกฝรั่งตาน้ำข้าว จึงเป็นเหตุให้พระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหลายเนี่ย เริ่มไปเรียนรู้รู้จักกับพวกฝรั่ง พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ท่านที่ 4ท่านก็ไปเรียนภาษาอังกฤษมีผู้พบฝรั่งเยอะแยะหมดเลย อ้าวก่อน สมัยกันที่ 3ไปย้อนไปดิ 2310 2310 เสียกรุง ก่อนเสียกรุงก็ผลัดเปลี่ยนแผ่นดินกันอย่างที่ว่าโอ้โหวิตจะนองเลือด จนพระเจ้าเอกทัตขึ้นครองราชสมบัติ ความจริงเนี่ยราชสมบัติควรตกแก่พระเจ้าอุทุมพร แต่ว่ามาเป็นพระเจ้าเอกทัตไป และเราก็เสียกรุง ตอนนั้นระหว่างประเทศ ก็เกิดศึกสงครามกับพม่า พม่าก็ส่งสองขุนพล ที่มีฝีมือเสมอด้วยบุเรงนองเข้ามาตีอยุธยาแล้วเราก็เสียกรุง มันมีเหตุการณ์ย้อนขึ้นไปอีกดิ พลตรีมนูญกิจไปค้นพวกนี้มาให้ผมหมดเลย
อืม
ครับ
เนี่ยเพราะ วันนี้เนี่ย ครบ148 ปีหลังจากที่เจ้าประคุณสมเด็จสิ้นเพราะพระที่ท่านสร้างมาจำนวนมากจึงปรากฏขึ้น และพระรุ่นนี้เนี่ย เหตุที่ไม่ปรากฏขึ้นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีคนพยายามเอามาเปิดเผยนะแต่ก็มีอันเป็นไปและในสุดก็ไม่มีใครกล้าเปิดเผยอีกเลย
ครับ
จนกระทั่งล่วง148 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้พระรุ่นนี้กำลังปรากฏขึ้นจำนวนมากเพื่ออะไร เพื่อปกป้องคุ้มครอง ผู้ที่มีวาสนาทั้งหลายเนี่ย
แล้วข้ามกับช่วง โลกปัจจุบัน สมเด็จสองแผ่นดิน
ครับ
คือ ปัจจุบันคือต้อง จีนยิ่งใหญ่มาก
เห็นไหม ถ้าเป็นพระรุ่นเดียวนะที่ใช้มวลสารจากเมืองจีน พระเครื่องทั้งประเทศเนี่ยไปดูเถอะไม่มี
โอเค
ครับ
ครับออกแค่นี้ก่อน
ขอบคุณมากครับผมขอแค่นี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณแค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณโค้ช
นี่นะครับเล็กๆน้อยๆเรื่องสมเด็จสองแผ่นดิน
ขอบคุณมาก คุยกันยาว